สวัสดีครับ มีพัสดุของน่าจะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะ เข้ามาอีกแล้ว วันนี้ นี่นะครับ ลักษณะการแพ็คของเขาส่ง JNT นี่ครับ แพ็คของเขาส่งจาก JNT เดี๋ยวเข้าดูกันว่า ได้แล้ว นี่ครับ ลักษณะการแพ็คที่เขาแพ็คมา พระองค์นี้ผมจะเอามาเล่นเลข วันที่ 16 นี้ เล่นทายเลขรางวัลเลขท้ายรางวัล 2 ตัว นี่นะครับ กล่องมาเป็นแบบนี้ สีซีดหมดแล้ว อันนี้พระด้านใน นำฤกษ์ เลข 44 นี่ครับ หน้ากากทองทิพย์ นี่ครับนำฤกษ์หน้ากากทองทิพย์ นี่ครับ ขอบตัด มีห่วงด้วย เดี๋ยวดูด้านหลัง นี่ครับ ตอกนำฤกษ์นะ เลข 44 สวยด้วย โค้ดเฮง ตอกนำฤกษ์ นี่นะครับ รุ่นย้อนยุค นี่นะครับ ตัวอักษรคมชัด นี่ครับคมชัดทั้งหน้าหลัง ลายกระหนกสวยงาม นี่ครับ หลวงปู่โต๊ะย้อนยุคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเลขกัน เลข ทายผลเลขหวยออกวันที่ 16 เดือนนี้ วันที่ 16 มกรานี้นะครับ ถ้าใครทายถูกเลขท้าย 2 ตัวก็รับพระไปเลย ส่งฟรี เบอร์ละ 100 บาท นี่นะครับ ทายเลขหลวงปู่โต๊ะ เลขสวยด้วย 44 ผมกล้าบอกเลยอ่ะไอ้พระเนื้อเนี้ย รุ่นเนี้ย หายากมาก เพราะว่าเล่นกันนี่ก็หลายตังค์อยู่นะ ประมูลกันอะ หลายตังค์อยู่นะ 300-400อ่ะ ต่ำๆก็ 500-600อ่ะเหรียญรุ่นเนี้ย เนี่ยเหรียญรุ่นเนี้ย อันนี้เลขสวยด้วย แค่ทายเลขผลเลขท้าย 2 ตัวรางวัลที่ 1 2 ตัวนะ 2 ตัวบนรางวัลที่ 1 นะ คุณก็ได้ไปแล้วฟรีๆ ส่งฟรีด้วย เพียงแค่100 เดียวเท่านั้น นี่นะครับ เดี๋ยวผมติดลิงก์ Facebook ไว้ข้างล่าง มี Facebook ติดต่อ ขอบคุณนะครับ